สวัสดีครับ เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งเราได้รับมรดกเป็นพันล้านน่ะภาษีที่เราต้องจ่ายเขาจะคิดจากมูลค่าทรัพย์สินณวันที่เจ้ามรดกเสียชีวิตไปเลย หรือว่าต้องรอคิดตอนที่เราได้รับโอนทรัพย์สินมาจริง ๆ กันแน่ คำถามนี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องสมมุติ แต่เป็นหัวใจสำคัญของคำพิพากษาครั้งประวัติศาสตร์ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ ใช่แล้วครับคำถามที่เราคุยกันเมื่อกี้นี่แหละครับ คือแก่นของข้อพิพาทในคดีจริงเลยนะครับ ในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2656/2567 ซึ่งต้องบอกว่าเดิมพันกันด้วยเงินภาษีหลักหลายล้านบาทเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นมายังไง สำหรับเรื่องที่เราจะมาไล่เรียงกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มกันที่ตัวคดีมรดกพันล้านที่เป็นต้นเรื่องก่อนเลย จากนั้นจะไปดูข้อพิพาทเรื่องเวลาที่เป็นประเด็นหลัก แล้วมาดูกันว่าศาลใช้หลักที่เรียกว่าภาพนิ่งมาตัดสินคดีนี้ยังไง แล้วหลักการนี้มันถูกนำไปใช้กับทรัพย์สินและหนี้สินต่างๆยังไงบ้าง จนกลายมาเป็นบรรทัดฐานใหม่ทางกฎหมาย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ทั้งหมดนี้มันมีความหมายกับทายาทอย่างเราๆยังไงบ้างครับ โอเคครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้น เมื่อมีกองมรดกมูลค่ามหาศาลกองหนึ่งของผู้เสียชีวิตท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งมรดกทั้งหมดเนี่ยตกทอดไปสู่ทายาทตามกฎหมายเพียงคนเดียวเลยก็คือคุณสอ ซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมของผู้ตายครับ และนี่คือมูลค่าเริ่มต้นของกองมรดกครับ 1,246 ล้านกว่าบาท ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ ตอนที่คุณสอไปยื่นแบบแสดงรายการภาษีมรดกเนี่ย เขาก็ได้ระบุมูลค่ากองมรดกไว้ที่ตัวเลขนี้แหละครับ ซึ่งในนั้นก็มีทั้งที่ดิน หลักทรัพย์ และก็เงินฝากในธนาคาร แต่เรื่องมันไม่ได้จบง่ายๆ แค่นั้นนะสิครับ จุดเริ่มต้นของข้อพิพาทมันเกิดขึ้นตรงนี้เลย เมื่อกรมสรรพากรเข้ามาตรวจสอบ แล้วก็มีความเห็นว่า เอ๊ะ การคำนวณมูลค่ามรดกของคุณสอเนี่ย มันไม่น่าจะถูกต้องนะ และไอความเห็นที่ไม่ตรงกันนี่แหละครับ ที่นำไปสู่การต่อสู้ทางกฎหมายครั้งสำคัญเลยทีเดียว คือถ้าจะให้สรุปข้อขัดแย้งทั้งหมดในคดีนี้นะครับ บอกได้เลยว่ามันคือเรื่องของการตีความคำว่าเวลาที่ต่างกันคนละขั้วเลย ฝั่งทายาทเนี่ยเขายืนยันว่ามูลค่ามรดกมันต้องหยุดนิ่ง หรือ fix เอาไว้ณวันที่เจ้ามรดกเสียชีวิต แต่ทางกรมสรรพากรกลับมองว่าไม่ได้สิต้องรวมดอกเบี้ย เงินปันผล หรือผลประโยชน์ทุกอย่างที่มันงอกเงยขึ้นมา หลังจากวันนั้นเข้าไปด้วย และความเห็นที่ต่างกันนี่แหละครับ มันส่งผลให้กรมสรรพากรประเมินออกมาว่า คุณสอเนี่ยจ่ายภาษีขาดไปถึง 7 ล้านกว่าบาท โอ้โห และที่สำคัญนะครับ ยอดนี้ยังไม่รวมเบี้ยปรับกับเงินเพิ่มอีกนะ ซึ่งก็คือค่าปรับจากการจ่ายภาษีไม่ครบถ้วน หรือล่าช้านั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าคำถามที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ แค่ว่าจะนับมูลค่าวันไหนเนี่ย กลับต้องใช้เวลาสู้คดีกันนานหลายปีเลยนะครับ กว่าจะได้คำตอบสุดท้ายออกมา คือคดีนี้ผ่านการพิจารณามาตั้งแต่ศาลภาษีอากรกลาง สู้กันต่อไปในชั้นศาลอุทธรณ์จนในที่สุดก็ต้องไปจบที่ศาลสูงสุดของประเทศ ก็คือศาลฎีกาเพื่อหาข้อยุติที่เป็นที่สิ้นสุดครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวคำตัดสินของศาลฎีกาเลยดีกว่า และเราจะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่าคำตัดสินในคดีนี้มันได้สร้างบรรทัดฐานทางกฎหมายที่ชัดเจนขึ้นมาได้ยังไง คือศาลท่านเริ่มต้นได้น่าสนใจมากครับ ท่านกลับไปที่จุดตั้งต้นเลยคือการตีความนิยามของคำว่ามรดก ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทยเรานี่แหละครับ และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของคำพิพากษานี้เลยศาลฎีกาวางหลักไว้ชัดเจนเป๊ะๆเลยว่ากองมรดกเนี่ยมันตกทอดถึงทายาททันทีณวินาทีที่เจ้ามรดกเสียชีวิต คือมันเหมือนกับการกดชัตเตอร์ถ่ายรูปครับ เป็นภาพนิ่งที่หยุดกองมรดกทั้งหมดเอาไว้ณเวลานั้นเป๊ะๆเลย ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ ไอ้หลักภาพนิ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคนะครับ แต่มันคือการสร้างความแน่นอน และก็ป้องกันปัญหาที่จะตามมาในอนาคตด้วย ลองคิดดูสิครับว่าถ้ามูลค่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ย ทายาทก็อาจจะไปเลือกโอนทรัพย์สินในวันที่มูลค่ามันตกต่ำที่สุด เพื่อจะได้เสียภาษีน้อยลงใช่ไหมครับ ดังนั้นหลักภาพนิ่งนี่แหละครับ ที่เข้ามาสร้างกฎเกณฑ์ที่มันชัดเจน และเป็นธรรมกับทุกฝ่าย แล้วพอมีหลักการที่ชัดเจนแบบนี้แล้วศาลท่านได้นำหลักภาพนิ่งนี้ ไปปรับใช้กับทรัพย์สินแต่ละอย่างในกองมรดกของคุณสอยังไงบ้าง เรามาดูกันครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าศาลใช้หลักการนี้อย่างสม่ำเสมอมากๆกับทรัพย์สินทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากธนาคารศาลก็บอกว่าให้คิดมูลค่าณวันเสียชีวิตเท่านั้น ดอกเบี้ยที่งอกขึ้นมาทีหลัง อันนั้นไม่ใช่มรดก หรืออย่างหุ้นกู้ ก็ให้คิดมูลค่าของตัวหุ้นกู้ณวันเสียชีวิตเหมือนกัน คือหลักการมันชัดเจนมากครับว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นหลังวินาทีแห่งความตาย จะต้องถูกแยกออกจากกองมรดกที่ต้องเสียภาษีทันที ตรงนี้เป็นอีกจุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับศาลได้ชี้ให้เห็นความแตกต่างชัดๆเลยว่า มันคือภาษีคนละตัวกัน คือภาษีการรับมรดกเนี่ย มันเป็นภาษีที่เก็บจากทายาทสำหรับการได้รับมรดกก้อนนั้น ณวันที่เจ้ามรดกเสียชีวิต ส่วนรายได้ที่มันงอกเงยขึ้นมาทีหลัง อย่างเช่นดอกเบี้ยเงินปันผล ถามว่าต้องเสียภาษีไหมคำตอบคือต้องเสียครับ แต่มันจะไปเสียในรูปแบบของภาษีเงินได้ของตัวกองมรดกเอง ซึ่งยังไม่ได้แบ่ง ไม่ใช่ภาระของทายาทในฐานะผู้รับมรดกครับ เคลียร์นะครับ ดังนั้นคำพิพากษานี้มันจึงไม่ได้เป็นแค่บทสรุปของคดีของคุณสอคนเดียวนะครับ แต่มันคือการวางบรรทัดฐานใหม่ทางกฎหมาย ที่จะมีผลผูกพันต่อไปในอนาคตเลยทีเดียว คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องการคำนวณภาษีมรดกมันค่อนข้างจะคลุมเครือนะครับแล้วก็เปิดช่องให้ตีความต่างกันได้เยอะมาก แต่คำพิพากษาฉบับนี้ถือว่าเป็นการขีดเส้นที่ชัดเจนมากๆครับ ต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรหรือฝั่งทายาทเอง ก็จะมีกฎเกณฑ์เดียวกันที่ต้องปฏิบัติตาม เรียกได้ว่าเป็นการขจัดความไม่แน่นอนที่เคยเป็นต้นเหตุของข้อพิพาทมาตลอดไปเลยครับ แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันมีความหมายกับพวกเรายังไงบ้าง อะไรคือข้อสรุปสำคัญที่สุดที่เราควรจะจำไว้จากคำพิพากษาครั้งประวัติศาสตร์ฉบับนี้ครับ สรุปเป็นหลักการสำคัญสำคัญได้ 4 ข้อที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ข้อแรก วันที่ใช้ประเมินมูลค่ามรดกถูกกำหนดตายตัวเลยคือ วันที่เสียชีวิตเท่านั้น ข้อ 2 ผลประโยชน์ใด ๆ ที่เกิดขึ้นหลังจากวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยหรือเงินปันผล จะถูกแยกออกไปไม่นับเป็นมรดกที่ต้องเสียภาษีครับ ข้อ 3 ในทางกลับกันหนี้สินที่เกิดขึ้นหลังจากวันเสียชีวิตก็เอามาหักลดหย่อนมูลค่ามรดกไม่ได้เช่นกัน และข้อสุดท้าย ข้อ 4 มูลค่าของทรัพย์สินแต่ละอย่าง ให้ยึดตามมูลค่าณวันที่เสียชีวิตเป็นเกณฑ์เสมอครับ จะเห็นได้ว่าคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับนี้ ได้มอบความชัดเจนที่หลายคนรอคอยมานาน แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็ทิ้งคำถามใหม่ที่น่าสนใจเอาไว้ ให้เราได้ขบคิดกันต่อ ว่าในเมื่อตอนนี้กฎเกณฑ์ทุกอย่างมันชัดเจนแบบสุดๆ แล้ว สิ่งนี้มันจะเปลี่ยนวิธีคิดหรือกลยุทธ์ในการวางแผนมรดก เพื่อส่งต่อให้คนรุ่นต่อไปในอนาคต ได้อย่างไรบ้าง นี่คือโจทย์สำคัญที่ทุกคนต้องนำกลับไปคิดต่อครับ